แปดจังหวัดรับมือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่จับตาเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนี้ รับมือฝนชุดใหม่ หกถึงเก้า มีนาคมนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของ แปด จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนฝนในวันนี้ รวมถึงแนวโน้มฝน สภาพอากาศใน สิบห้า วันล่วงหน้าจากผอ.สมควรต้นจาน รวมถึงในด้านของแนวโน้มฝนชุดต่อไป หกถึงเก้า มีนาคม จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน ฝนรอบนี้ที่เข้ามา ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ แต่ฝนที่ได้ไม่แรงนะคะ เป็นฝนเรนๆปรอยๆ ปอกๆแป๊กๆลงมา ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็ตกนะครับ เป็นไปวันหนึ่งคือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ตกนะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ แต่ฝนที่ตกเป็นฝนปรอยๆนะครับ ไม่ได้ตกหนักตกแรงอะไร ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเลยนะครับ ในช่วงนี้ฝนมาทุกรอบเลยนะครับ พื้นที่บ้านของแอดมิน แต่ตกไม่แรง พื้นที่อื่นได้รับฝนกันหรือไม่ พื้นที่ไหนมีฝนเรียน พื้นที่ไหนมีฝนปรอย หรือพื้นที่ไหนมีฝนตกหนักตกแรง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ก็จะลดลงมากแล้วนะครับ เนื่องจากปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนลดลงแล้วนะครับ ก็ยังคงมีหลงเหลือแต่อ่อนกำลังลงมากแล้วมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ ก็เริ่มอ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับ ประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า เหมือนพื้นที่บ้านของแอดมินในวันนี้อุณหภูมิลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาล่าสุดในวันนี้ลดลง สอง องศานะครับ เหลือ สิบเก้า องศา พื้นที่อื่นกี่องศากันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ และหลังจากนี้ไปอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ภาคเหนือภาคอีสานนะครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็มีกำลังอ่อนลงเช่นกัน ดังนั้นนะครับประเทศไทยตอนบนฝนก็จะค่อยๆลดลง รวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ลมตะวันออกที่พัดเข้ามาปกคลุม ทั้งบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย ภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันก็จะอ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับทำให้ภาคใต้ฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับ และคลื่นลมก็จะอ่อนกำลังลง โดยอ่าวไทยทางตอนล่างก็ยังคงมีกำลังปานกลางอยู่นะครับคลื่นสูงได้ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ เป็นบางช่วง ดังนั้นในวันนี้ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็ยังคงมีเล็กน้อยบางพื้นที่เข้ามาบริเวณอีสาน โดยเฉพาะทางตอนล่างๆนะครับ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเข้ามา ยี่สิบ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และจังหวัดตรังนะครับ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ยังคงมีฝนหลงเหลือตกค้างบางพื้นที่ และหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา และ หนึ่งถึงสาม องศา โดยเฉพาะประเทศไทยทางตอนบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศจากผอ.สมควรต้นจานกันนะครับ ในระยะเวลา สิบห้า วันล่วงหน้ายี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง ห้า มีนาคม อุณหภูมิบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ฝนก็จะน้อยลงนะครับ มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมก็อ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับ ทิศทางลมมีความแปรปรวน มีลมตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดจากเมียนมาเข้ามาปกคลุมด้านตะวันตกนะครับ ส่วนภาคใต้ฝนก็จะลดลงเช่นกันนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนบางแห่งบางพื้นที่และคลื่นลมอ่อนกำลังลงเช่นกัน และหลังจากนั้นนะคะในช่วงวันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มมีฝนชุดใหม่เข้ามา หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ จากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่ปกคลุมด้านตะวันออกของอีสานอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเห็นในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของอีสานนะคะในช่วงวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นสีนะครับ สีส้ม สีเหลือง รวมถึงสีชมพู และสีม่วงที่เห็นในขณะนี้ เป็นพื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ฝั่งอีสานฝั่งตะวันออก ในช่วง หกถึงเก้า มีนาคมนะครับ ก็เฝ้าระวังติดตามอัปเดตสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในช่วงแรกจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ซึ่งนะครับลักษณะของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม ก็จะทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยในบางส่วนเข้ามาปกคลุม ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นอีกครั้งนะครับ บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ หลังจากนั้นอากาศก็จะเย็นลงเล็กน้อยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา ส่วนหลังจากนั้น เก้า จนถึง สิบสาม มีนาคม ยังคงมีฝนบางพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นฝั่งล่างๆนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ปีนี้คาดว่าจะไม่ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วนะครับ และจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาสลับเป็นบางวันเป็นบางช่วง ดังนั้นขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปมันจะพาไปดูการประกาศจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ประกาศเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงและน้ำเค็มลุกล้ำในช่วงที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มขึ้น และอาจไหลเข้าท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง รวมถึงชุมชนนอกเขตแนวคันกั้นน้ำ และแนวเขื่อนชั่วคราว บริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรหรือแนวฟันหลอนะครับเฝ้าระวังน้ำเค็มลุกล้ำ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค และภาคการเกษตร จึงขอให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงและน้ำเค็มลุกล้ำ ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร นครปฐม และสมุทรสงคราม ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนเล็กน้อย อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย โดยต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงาและตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ